ไทม์เตรียมตัวซ้อมแล้วไปเจอการแข่งขันที่เขาได้รางวัลมาก็คือ รางวัลชนะเลิศอันดับสองประเภททีมผสมนะครับก็คือเอาทีมทั้งหมดสิบสองคนใช่ไหม มาแข่งกันนะครับแล้วก็ใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่สองแล้วเขาได้ที่สามเดี๋ยวให้เล่าตรงนี้แล้วก็ส่วนของการที่ มีหลุดรอดไปชิงชนะเลิศเนี่ย
ครับ
มีมีเพื่อนเราที่ได้ได้เหรียญรางวัลกลับมาด้วย ส่วนของไทม์เนี่ยได้ประเภทชายคู่นะครับรองชนะเลิศอันดับสองกลับมาเดี๋ยวจะให้ไทม์ได้เล่าตรงนี้ให้ฟังนะมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับมั่นใจมากขึ้น
มีไฟมีพลังที่จะก้าวต่อไป ก้าวต่อไปหรือฝันต่อไปของเราคืออะไร
ต่อไป ก็ผมอยากไป ยูครับปีหน้า
ยูส ยูสของเยาวชน
ครับ
ใช่ไหมโอเคขอให้ทามเมอร์ได้ ตามฝันนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในสโมสร
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนที่เห็นทามเมอร์เมื่อเรามีธงชาติไทยติดแล้ว เราเคยทำความภาคภูมิใจให้แล้วก็รักษามาตรฐานไว้
ครับ
นะทุกวันนี้ต้องมีใครมา เคี่ยวเข็นในการฝึกซ้อมหรือว่า พูดในเรื่องของการซ้อมมากๆไหมปัจจุบันนี้
ไม่ไม่ค่อยครับ
เตือนตัวเอง
ครับเตือนตัวเอง
กำลังใจที่ดีที่สุดของเราคือคุณแม่
ใช่ครับ
นะพี่ชายพี่ธันวา และน้องชายตัวป่วนนี้เป็นกำลังใจไหม
เป็นครับ
เป็นนะ ออยากให้กล่าวขอบคุณหน่อยการที่เรามีถึงวันนี้เนี่ยแน่นอนวันนี้เราอยู่สโมสรวศินบีซีของครูแบงค์ที่ผ่านมา
ครับ
เราอยากขอบคุณครูบาอาจารย์หรือใครบ้าง
อยากขอบคุณกวนครับแบทเทิลดอ
ครูไข่ไหม
เจอครับ
อยากขอบคุณครูไข่ไหม
อยากขอบคุณครับโตครับ
พี่โปจากสโมสรยังบัตรช่องโค้ชพ่อคุณแม่พี่เอกโค้ชพ่อคุณแม่ขอบคุณ
โต ยังบัตร
ทามเมอร์นะขอบคุณพี่แบงค์ที่จัดเวลามาบันทึกความทรงจำร่วมกันคือพอพอพอบินกลับแล้วลืมหมดทุกอย่างแล้วถ้าว่าถ้าวันนี้ไม่คุยคงจะลืมหมดทั้งสิ้นเลยใช่ไหม แล้วชนะขาดไหมสองสองเกม
ก็เขาได้ ไม่ ไม่ถึงสิบน่าจะเกินสิบนิดนึง
อ่า
ครับ
ก็ค่อนข้างขาดเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้มาแมตช์สุดท้าย ในการที่จะได้รองชนะเลิศอันดับสองของชายคู่ เกือบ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 มีลุ้นนะ
ครับ
นะเขาบอกถ้าชนะต้องชนะให้ขาดถ้ามากึ่มกึ่มนี้บาดเสียว
ครับ
อ่ะอันนี้แมตช์ที่สอง เหมือนเหมือนอย่างนี้เหมือนทามเมอร์มาบันทึกความทรงจำ กับกับช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่
ครับ
ยี่สิบเอ็ดสิบสอง
บังกะเลีย ครับยี่สิบเอ็ดสิบสอง ตอนแรกเขานำผมสิบเอ็ดห้า
ฮะ
แต่ผมตามมายี่สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหทำเข้าใจหายเหมือนกันนะ
ครับ
นึกแล้วเนี่ย ลุ้นติดรางวัลใดรางวัลหนึ่งเนี่ยแค่นี้พอใจแล้ว
ใช่
เกือบเกือบเกือบไม่ได้ไหมหรือว่ามีมีมีแบบ แผ่วๆไหมตอนที่แข่งอยู่
ก็มีครับไปลงไปตอนแรกผมแบบมองไม่เห็น จับลูกยังจับทางไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับแสงหรือว่ามุมหรือว่า
ก็แสงครับมัน มันขาวไปหมดแล้วมองไม่ค่อยเห็น พื้นหลัง กำแพงสนามครับ มันจะสีขาวกับเทียบไปกับลูกเรามองไม่ค่อยเห็น
อืม อืม
แล้วตอนนั้นผมไม่ได้ตีประมาณสองวันไม่ได้ลง
อ๋อแล้วไม่มีสนามซ้อม
ใช่
แล้วต้องไปวอร์มตรงไหนอ่ะก่อนก่อนลงแข่ง
ก็วอร์มข้างนอกครับ มันจะมีให้
ลงยิมอีกที่หนึ่งให้วอร์มไหม
ไม่ไม่มีครับ
คำว่าวอร์มนี่คือวอร์มตรงไหนอ่ะ
เอ่อ
นอกนอกนอกยิมเลยเหรอ
นอกที่แข่งครับ
มันมันไม่หนาวเหรอ
ใส่เสื้อ กันหนาวครับ
อ๋องี้ต้องวอร์มมากกว่าปกติไหม
ใช่ครับ
ในนี้เขียนว่า ช่วงนี้ทุกคนกำลังเก็บตัวนะครับในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปพบกันที่สนาม Toyota Youth Super Series สนามที่สามนะเชื่อว่าทุกคนนะครับมีเบื้องหลังแล้วก็ กว่ากว่าจะมาถึงวันที่ประสบความสำเร็จที่เรียกว่าขึ้นโพเดียมแล้วกันไม่ว่าคุณจะได้ตำแหน่งไหนนะครับอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสอง หรือแม้กระทั่งไม่ได้รางวัลใดๆเลยก็ตามเนี่ยเราได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีกีฬาหลากหลายมากเลยที่สามารถไปถึงระดับ international ได้แบดมินตันหนึ่งในรายการที่เป็น international แล้วก็เป็นอีก เป้าหมายของอีกหลายๆคนเลยครับก็คือเรื่องของการเป็นตัวแทนนักเรียนโลกนะครับการคัดเลือกยากมากแต่พอไปแข่งที่นั่นแบบแบบชิลๆนะครับเดี๋ยวจะมาให้คุยใน part สุดท้ายของวันนี้ในการพูดคุยกันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแยกย้ายกันไปซ้อมนะครับว่าไทม์เตรียมตัวซ้อมแล้วไปเจอการแข่งขันที่เขาได้รางวัลมาก็คือ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสองประเภททีมผสมนะครับก็คือเอาทีมทั้งหมดสิบสองคนใช่ไหม มาแข่งกันนะครับแล้วก็ใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่สองแล้วเขาได้ที่สามเดี๋ยวให้เล่าตรงนี้แล้วก็ส่วนของการที่ มีหลุดรอดไปชิงชนะเลิศเนี่ย มีมีเพื่อนเราที่ได้ได้เหรียญรางวัลกลับมาด้วย ส่วนของไทม์เนี่ยได้ประเภทชายคู่นะครับรองชนะเลิศอันดับสองกลับมาเดี๋ยวจะให้ไทม์ได้เล่าตรงนี้ให้ฟังนะ
มีตีทีมก่อนค่อยตีบุคคลครับ
อ่าตีทีมกี่วันครับแล้วบรรยากาศการตีทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตีทีมประมาณสามวันครับ ผมลงแค่แมตช์เดียวครับ ตีทีมแมตช์แรกแล้วก็ที่เหลือ
ทำไมทำไมแต่ละคนไม่เท่ากันเหรอครับตีทีม
ใช่ครับเดี๋ยวโค้ชเขาจะจัดลงครับ
อ๋อเขาเขาเกลี่ย
ใช่ครับ
แล้วแต่ให้ลงครบทั้งหมดทั้งสิบสองคนหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตีแค่แมตช์เดียวเอง
ใช่
เหรอแล้วแมตช์ที่เราตีเป็นไงบ้างแต้มเป็นยังไงบ้าง
ก็ตีขาครับเจอไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
เจอประเทศ
เบนินครับ
ประเทศอะไรนะ
เบนิน
เบนินประเทศเบนิน
ใช่
เอ่อไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะ <laughs> เดี่ยวอะ
ใช่ครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนแต่
หรือเป็นตีคู่
ตีคู่ครับ
คู่คำว่าทีมผสมนี่คือคู่ มิกกันหมดเลยผู้หญิงผู้ชาย
ใช่
หรือว่าชายชาย
มีชายชายเดี่ยวหนึ่งชายหญิงหนึ่งชายคู่หนึ่งหญิงหนึ่งแล้วก็มีครับ
อืม อืมแล้วเราไปในชายคู่
ใช่ครับ
ก็เก็บแต้มได้ นะไปกับฟูจิ
ใช่ครับ
กติกาเป็นไงเออได้ยินว่ามีกติกาใหม่
ตีสิบห้าแต้มครับ
รู้สึกยังไงบ้างต้องปรับตัวอะไรเยอะไหมสิบห้าแต้ม
อ๋อ ก็ปรับตัวได้นิดหน่อยครับก็เขาให้ซ้อมก่อนไปตีครับ
อ๋อคือให้รู้ว่าการนับเป็นยังไง
ใช่ครับ
แล้วแล้วมันมันให้ความรู้สึกต่างยังไงกับการนับยี่สิบเอ็ดแต้มบ้าง
ก็รู้สึกว่าต้องบีบเกมมากกว่ายี่สิบเอ็ดแต้มครับ
คือลงไปแล้วก็ ลุยเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีมา มามามา footwork อะไรอีกสองสามแต้มแรกไม่เอาแล้วลุยเลย
ใช่ครับ ใช่
แล้วเราปรับตัวกันเยอะไหม
ก็เยอะครับ
เพราะเราปกติเรายี่สิบเอ็ดแต้มนี่
ใช่
เราค่อยๆไปได้ อ๋อ พอจำสกอร์ได้ไหมแมตช์แรกของการลงทีมผสมตีกับฟูจิ ไม่หนักมากแต้มเท่าไหร่
ไอ้สิบห้าแต้ม ตีไปสิบห้าสองครับ
ฮะ
สิบห้าสอง
เหรอคือพอแปดแต้มแล้วก็สลับฝั่ง
ใช่ครับ
มีเบรกไหม
มีเบรกตอนแปดแต้มครับเปลี่ยนฝั่ง
ประมาณสองนาที
หนึ่งหนึ่งนาทีมั้งหนึ่งหนึ่งนาทีกว่า
หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง อ๋อแล้วพอครบ สิบห้าแต้ม ก็จบละ
ใช่ครับแล้ว
ไม่มีเกมสอง
ไม่มีครับ
อ๋อนี่คือกติกาของเกมคู่เกมผสม
ใช่ครับ
ทีมผสม อ่า ทีมผสมผลลัพธ์ของทีมไทยอ่านักเรียนไทย ได้รางวัลอะไรมาบ้าง ที่บอกว่าได้รอง รองเลยนะรองชนะเลิศอันดับสอง
ลองชนะ ใช่ครับ
อันดับ อ่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งใครละชนะเลิศอันดับหนึ่งใคร
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ไทเปครับ
ไทเป อ๋อเขาไปจำนวนคนเท่าเราไหมสิบสองคนเหมือนกันปะ
ไม่ครับเขาสี่คน
ฮะ
สี่คน
ทีมเขาสี่คนเอง
ใช่
แต่ทีมไทยสิบสองคน
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าเขาต้องอึดมากนะเขาต้องเล่นหลายแมตช์มากเลยสิ
ใช่ครับ
เพื่อให้ได้เพื่อให้ได้สกอร์แล้วแต้ม นี่มันดีกว่าไหมการมีคนน้อยกับมีคนเยอะ
อ๋อไม่แน่แต่เหมือนฝั่งนู้นเขาเอาตัวท็อปมาแล้ว เนี่ย
อ๋อเป็นตัวที่
มีตัว
top เก่งๆมาเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาเยอะ อ่ะแล้วอันดับหนึ่งอ่ะของทีมผสมอ่ะ
อันหนึ่งจีนครับ
จีน อืม จีนมากี่คนพอจำได้ไหม
จีนมาประมาณ จีนมาห้ามั้งครับห้าหกคนเนี่ย
เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้เนี่ยว่าว่าว่าจำนวนคนมันมันต่างกันขนาดนี้นะ สองสามเท่าเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม อ่าตอนที่ช่วงที่ไปเชียร์ โอกาสของการที่จะเป็นอันดับสามอ่ะเอ้ยรองชนะเลิศอันดับสองมาเป็นอันดับ อ่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือพูดง่ายภาษาง่ายๆคืออันดับสามมาสองเนี่ย มันต่างกันเยอะไหมแต้ม
อ๋อไม่ไม่ครับเจอจีนรอบรอบรอง ห่างกันไม่เยอะ
ประมาณกี่แต้มจำได้ไหมคือใครต้องได้แต้มเท่าไหร่ก่อนถึงจะถึงจะชนะ ไอ้นี่คือการผสมนะ
น่าจะเจ็ดสิบห้าครับ
ฮะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้วเราเราได้เท่าไหร่ทีมผสมของไทย
เอ่อไม่หกสิบกว่ามั้งครับไม่
โอ้โหก็ลุ้นเหมือนกันเนาะ
อ่ะ
แล้วถ้าให้วิเคราะห์หรือจากมุมมองของการเป็นคนเชียร์แล้วกันนะเพราะเราไม่ได้เล่นทุกแมตช์เนี่ย เอ่อรวมคะแนนแล้วเนี่ยโอกาสที่เราทำให้แต้มเรา ไม่ไม่ได้ตามเป้าอ่ะ เกิดจากอะไรข้อผิดพลาด เพื่อไปพัฒนา ใช่ที่ดูทีมไทยอ่ะ อ่ะตอนนี้เราเราเป็นที่สามใช่ไหมถ้าเราเป็นที่สองได้นั่นหมายความว่าเราต้องทำแต้ม จุดที่เราควรจะต้องปรับปรุงในเรื่องของการตีการเก็บการเก็บคะแนนผสมเนี่ย ในมุมของธาร์มเมอร์เรื่องอะไรต้องปรับปรุง
เออ
ไม่เสียเองไหม
น่าน่าจะ
basic เลยนะ
ใช่
มีอะไรอีกนอกจากไม่เสียเอง
แล้วก็ ที่ทีมจีนครับชายคู่เขาชายเดี่ยวครับ ชายคู่กับมิกเขาหนัก ใช่เราต้องน่าจะเปลี่ยน
ใช้คู่กับมิกเขาทำไมนะ
หนักครับตีผู้ชายผู้ชายหนัก
หนักมาก อ๋อพอไปของเราเลยก็อาจจะเบาเกินไป ฝีมือเบาไป
นี่หนัก
หรือเปล่าหรือยังไงความหมายคือไม่ได้ดูถ่ายทอดสดไง มึงก็เลยไม่นึกภาพไม่ออกดูแบบ
อ๋อ
ดูแบบไม่เต็มที่อ่ะ มันบรรยากาศเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่า ทีมผสมอ่ะที่เราที่เรารวมคะแนนแล้วต่างเขาไม่เยอะ
เสียดายครับมีเพื่อนเสียดายหมดเลย
เสียดายหมดเลยใช่ไหมจริงๆน่าจะลุ้นที่สองได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่าไม่ตีเสียเองแล้วก็บางทีคู่คู่เราอาจจะ ไปไปชิงกับ ทีมแข็ง เนาะ แล้วถ้าถ้าต้องมาปรับปรุงเราอ่ะถ้าเราต้องมาปรับปรับปรุงทีมผสมเราเราควรจะเติมอะไรเข้าไป ถ้าเราเติมตรงนี้เข้าไปอ่ะโอ้ยมีลุ้น
เออ วัน วันนั้นอ่ะเพื่อน ไอคนหนักอะครับไม่ไม่ได้ลง ไม่รู้
คนที่เป็นมือมือมือ
น่าจะ
หนักของเราไม่ได้ลง
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากในการตัดสินใจ
ครับ
ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วถือเป็นบทเรียนแล้วก็ได้เรียนรู้กันหมดทั้งโค้ชทั้งผู้ ดูแลแล้วก็ทั้งนักกีฬาเองบางทีก็อาจจะต้องเราแสดงความคิดเห็นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับโค้ช
ผมเป็นคน
เป็นคนตัดสินใจใช่ไหมเขาเขากำหนดกติกามาเลยใช่ไหม ว่าถือเป็น เด็ดขาด มีประท้วงหรือมีเสนอความคิดเห็นไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ไม่มีครับโค้ชโค้ชเขาจะจัดให้เลยว่าใครลงใครลงบ้าง
อ้าวแล้วถ้าเรารู้สึกมันไม่ใช่แล้วเรารู้สึกว่า
ก็ทำอะไรไม่ได้พอโค้ชเขาส่งรายชื่อไปแล้วค่อยมาบอกเรา
อ๋อเขาไม่ได้มาคุยมาถามก่อนเขาส่งรายชื่อไปแล้วมาบอก
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วคุยแบบสร้างสรรค์นะ ถ้าเราได้คุยได้วางแผนกันก่อนน่าจะดีกว่าไหม
น่าจะดีกว่าหน่อย
น่าจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือวางแผนก่อนจะจัดสายอ่ะ เพราะเราต้องแจ้งสายไปล่วงหน้าก่อนเดินทางไปป่ะ หรือไปแจ้งตอนที่นั่น
แจ้งแจ้งที่นู่นครับ
โอ้ถ้าแจ้งที่นู่นแล้วเรามาปรึกษาคุยกันเนี่ยมันน่าจะได้ผลได้ดีกว่านี้ไหม นะไม่ได้ตำหนิกันนะแต่ว่าคิดว่าจะดีกว่าเดิม
ใช่
ได้
อาจจะมีโอกาสด้วย
อาจจะมีโอกาสด้วยใช่ไหมอ่านี่ถือเป็นการปรับปรุงนะฮะก็เป็นเสียงสะท้อนของตัวนักกีฬาเองเนาะโค้งสุดท้ายละ ตอนที่เราไปแข่งไอ้คู่ ชายคู่อ่ะ
ครับ
เมื่อกี้พูดถึงผสมใช่ไหมพูดถึงชายคู่อ่ะ ธาร์มเมอร์ ลึกๆในใจลุ้นอะไรบ้าง
ผม
อืมชายคู่อ่ะมีลุ้นอะไรลึกๆไหม คือ
แค่คู่ผม
ลุ้นลุ้นว่าจะต้องได้รางวัลหรือว่าลุ้นว่าต้องได้ที่หนึ่งที่สองหรืออะไรลุ้นมีมีแอบลุ้นไหม
ก็มีครับอยากอยากได้ติดอยากติดรางวัลลุง
ติดรางวัลอยากติดรางวัลคือไม่รู้รางวัลอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อะไรก็ได้ผม
อ่าแล้ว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 ได้มีการคุยกับฟูจิบ้างไหมว่าเฮ้ยเราต้องเอา สักรางวัลอะไรเงี้ยมีไหม มีไหมมีคุยกับฟูจิไหมแล้วฟูจิเขาอยากอยากเหมือนกับเราไหม
มีครับ อยาก
เออ คนที่บิ้วบิ้วเรื่องแบบนี้โค้ชหรือว่าตัวเราเอง
ตัวผมเองครับ
เพราะโค้ชเขาเขาให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วนะ คือเขารู้ว่าเขาเขาหมดหน้าที่แล้วเขาพามาถึงที่แล้ว มีโค้ชไปดูข้างหลังไหม
มีครับ
ช่วยบ้าง ช่วยช่วยชี้เป้าช่วยไหม
ช่วยโค้ชช่วยใช่ครับ
ช่วยนะมีส่วนช่วยจำเป็นนะ
ใช่ครับ
เพราะตอนในลองแข่งเรามองไม่เห็น ว่าอะไรเป็นยังไงโค้ชอยู่ข้างหลังจะเห็นมากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมนึกแล้วเนี่ย ลุ้นติดรางวัลใดรางวัลหนึ่งเนี่ยแค่นี้พอใจแล้ว
ใช่
เกือบเกือบเกือบไม่ได้ไหมหรือว่ามีมีมีแบบ แผ่วแผ่วไหมตอนที่แข่งอยู่
ก็มีครับไปลงไปตอนแรกผมแบบมองไม่เห็น จับลูกยังจับทางไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับแสงหรือว่ามุมหรือว่า
ก็แสงครับมัน มันขาวไปหมดแล้วมองไม่ค่อยเห็น พื้นหลัง กำแพงสนามครับมันจะสีขาวกับเทียบไปกับลูกเรามองไม่ค่อยเห็น
อืม อืม
แล้วดังนั้นผมไม่ได้ตีประมาณสองวันไม่ได้ลง
อ๋อแล้วไม่มีสนามซ้อม
ใช่
แล้วต้องไปวอร์มตรงไหนอ่ะก่อนก่อนลงแข่ง
ก็วอร์มข้างนอกครับมันจะมีให้
ลงยิมอีกที่หนึ่งให้วอร์มไหม
ไม่ไม่มีครับ
คำว่าวอร์มนี่คือวอร์มตรงไหนอ่ะ
เอ่อ
นอกนอกนอกยิมเลยเหรอ
นอกที่แข่งครับ
มันมันไม่หนาวเหรอ
ใส่เสื้อ กันหนาวครับ
อ๋องี้ต้องวอร์มมากกว่าปกติไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือจุดจุดที่น่าสังเกตสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศนะต้องวอร์มคูณสองคูณสามเลยใช่ไหม แล้ววอร์มนานไหมกว่าจะลงแข่ง
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอๆกับตอนที่อยู่เมืองไทย เนาะ
ครับ
อ่า แล้วพอช่วงแรกแต้มตามอยู่ไหม
ช่วงช่วงแรกที่ลงรอบแรกเลยครับตาม
อันนี้คือนี่ชายคู่แล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าตามอยู่นะ ตามอยู่ตามอยู่เยอะไหม
ไม่ไม่เยอะครับ
อ่าตอนนั้นเราแข่งชิงกับใครกับจีน
ประมาณ
หรือกับประเทศอะไร
รอบไหนครับรอบ
อ่ารอบแรกอะรอบแรกชาย
รอบแรก
ชายคู่
เจอ ฮะ ใช่บังกะเลียงครับรอบแรก
บังกาเลีย แต้มเป็นไงบ้าง
เซตแรกสูสีครับเซตสองขาดเลย
นี่
ปรับตัวผมปรับปรับตัวได้พอดี
ปรับตัวได้พอดีนะ
ใช่ครับ
ดีไม่มีเซตเขามีเซตสามไหม
มีครับ
ถ้าดิวและถ้าแข่งคู่นี่แต้มนะปกติยัง
ปกติครับยี่สิบเอ็ดแต้ม
ยี่สิบเอ็ดอ๋อ
สองในสาม
โอเค
ผมไม่
แต้มที่ว่าสูสีอะ
ก็ประมาณยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
สิบ น่าจะแถวแถวสิบห้านี่มั้ง
สิบห้ายี่สิบเอ็ด
ประมาณนี้
โอ้ก็ก็ก็ไม่ก็กลางๆนะกึ่งๆนะ เกือบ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 มีลุ้นนะ
ครับ
นะเขาบอกถ้าชนะต้องชนะให้ขาดถ้ามากึ่มๆนี้หวาดเสียว
ครับ
อ่ะอันนี้แมตช์ที่สอง เหมือนเหมือนอย่างนี้เหมือนธาร์มเมอร์มาบันทึกความทรงจำ กับกับช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่
ครับ
แล้วเผื่อเรามาดูย้อนหลังเนี่ย บางทีเราลืมไปแล้วเราเรามาดูย้อนหลังได้
ครับ
นะ
แมตช์ที่ เกมที่สองนะยี่สิบเอ็ดสิบสองครับ
ใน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 ที่แข่งกับเซอร์เบียเนี่ยนะ ยี่สิบเอ็ดสิบสอง
บังกะเลีย ครับยี่สิบเอ็ดสิบสอง ตอนแรกเขานำผมสิบเอ็ดห้า
ฮะ
แต่ผมตามมายี่สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหทำเข้าใจหายเหมือนกันนะ
ครับ ผมไม่
แต้มที่ว่าสูสีอะ
ก็ประมาณยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
สิบ น่าจะแถวแถวสิบห้านี่มั้ง
สิบห้ายี่สิบเอ็ด
ประมาณนี้
โอ้ก็ก็ก็ไม่ก็กลางๆนะกึ่งๆนะ เกือบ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 มีลุ้นนะ
ครับ
นะเขาบอกถ้าชนะต้องชนะให้ขาดถ้ามากึ่มๆนี้หวาดเสียว
ครับ
อ่ะอันนี้แมตช์ที่สอง เหมือนเหมือนอย่างนี้เหมือนธาร์มเมอร์มาบันทึกความทรงจำ กับกับช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่
ครับ
แล้วเผื่อเรามาดูย้อนหลังเนี่ย บางทีเราลืมไปแล้วเราเรามาดูย้อนหลังได้
ครับ
นะ
แมตช์ที่ เกมที่สองนะยี่สิบเอ็ดสิบสองครับ
ในแบบเซอร์เบียเนี่ยนะ ยี่สิบเอ็ดสิบสอง
บังกะเลีย ครับยี่สิบเอ็ดสิบสอง ตอนแรกเขานำผมสิบเอ็ดห้า
ฮะ
แต่ผมตามมายี่สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหทำเข้าใจหายเหมือนกันนะ
ครับ
เอออะไรทำให้รู้สึกว่ามันเราจับทางได้คือยังไง วันนั้น ที่ว่าเขานำไปก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นมันถึงเราตัดสินใจแซงยาวมาเลย
อ๋อปรับ อ๋อ หลังจากสิบเอ็ดแต้มผมรู้สึกมั่นใจขึ้นและการเล่นมากขึ้นครับ
อืมอุปสรรคนอกจากกำแพงสี แพ้ความสว่างของแสงแล้วมีเรื่องลมมีเรื่อง อย่างอื่นไหม
ลูกแบดครับลูกแบดพุ่ง
ลูกแบดพุ่งมาก
สปีด ครับสปีด
ก็ต้องปรับตัวให้ไว
ใช่ครับ
ดีมันไม่สิบห้าแต้มนะ ถ้าสิบห้าแต้มสงสัย อาจจะปรับตัวไม่ทันเหมือนกันนะแมตช์นี้จบละแมตช์ต่อไปแมตช์ที่สองใช่ไหมทั้งหมดกี่แมตช์นะในการที่ชนะ
ต่อไป
รองชนะเริ่มจากสองเนี่ย
เอ่อ
แมตช์ที่สองเจอใคร
น่าจะตีแมตช์ที่สอง ผมจำไม่ได้แล้วว่า
เจอประเทศอะไร ถึงขั้นจำไม่ได้เลย แต่ชนะแหละ
ใช่
พี่แบงค์จำได้ไหมแมตช์ที่สองเจอใคร
เอ้ย
เอาบัลแกเรียคือเก็บแมตช์แรก
เอ้ยหรือบังกะลีแมตช์ เซอร์เบียแมตช์แรกปะ
เซอร์เบียแมตช์แรก
อ๋อเซอร์เบียน่าจะ
น่าจะแมตช์แรก
แมตช์แรกครับ
อ่า
บังกะเลียแมตช์สอง
บัลแกเรียแมตช์สองบัลแกเรียที่อ่าโยเกิร์ต <laughs> เราเราจำได้แต่โยเกิร์ตบัลแกเรีย เป็นไงบ้างแต้มสองเกมชนะสองเกม แต้มจำได้ไหม
จำไม่ได้
<laughs> คือพอพอพอบินกลับแล้วลืมหมดทุกอย่างแล้วถ้าวันถ้าวันนี้ไม่คุยคงจะลืมหมดทั้งสิ้นเลยใช่ไหม แล้วชนะขาดไหมสองสองเกม
ก็เขาได้ ไม่ ไม่ถึงสิบน่าจะเกินสิบนิดนึง
อ่า
ครับ
ก็ค่อนข้างขาดเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้มาแมตช์สุดท้าย ในการที่จะได้รองชนะเลิศอันดับสองของชายคู่ เป็นยังไงบ้าง
เอาอันนี้ผมตีแค่สองแมตช์แล้วเขา
อ๋อได้รองชนะเลิศอันดับสองเลยเหรอ โอ้เบามากเลยนะเมื่อเทียบกับตอนที่ คัดเลือกในเมืองไทยนะ
ครับ
ท้ายของวันนี้แล้วเพื่อจะแยกย้ายกันไปซ้อมนะวันนี้พ่อคุณแม่พี่เอกคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ อ่าทามเมอร์นะขอบคุณพี่แบงค์ที่จัดเวลามาบันทึก ความทรงจำร่วมกัน
ครับ
นะเชื่อว่าคนที่มาดูย้อนหลังหรือคนที่ เข้ามาชมเนี่ยจะได้เห็นพลังว่าเราได้พลังอะไรจากการกลับจากเซอร์เบียครั้งนี้พลังที่เราได้มาคือเรื่องพลังอะไร พลังใจ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับมั่นใจมากขึ้น
มีไฟมีพลังที่จะก้าวต่อไป ก้าวต่อไปหรือฝันต่อไปของเราคืออะไร
ต่อไป ก็ผมอยากไป ยูทับปีหน้า
ยูส ยูสของเยาวชน
ครับ
ใช่ไหมโอเคขอให้ทามเมอร์ได้ ตามฝันนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในสโมสร
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนที่เห็นทามเมอร์เมื่อเรามีธงชาติไทยติดแล้ว เราเคยทำความภาคภูมิใจให้แล้วก็รักษามาตรฐานไว้
ครับ
นะทุกวันนี้ต้องมีใครมา เคี่ยวเข็นในการฝึกซ้อมหรือว่า พูดในเรื่องของการซ้อมมากๆไหมปัจจุบันนี้
ไม่ไม่ค่อยครับ
เตือนตัวเอง
ครับเตือนตัวเอง
กำลังใจที่ดีที่สุดของเราคือคุณแม่
ใช่ครับ
นะพี่ชายพี่ธันวา และน้องชายตัวป่วนนี้เป็นกำลังใจไหม
เป็นครับ
เป็นนะ อยากให้กล่าวขอบคุณหน่อยการที่เรามีถึงวันนี้เนี่ยแน่นอนวันนี้เราอยู่สโมสรวศินบีซีของครูแบงค์ที่ผ่านมา
ครับ
เราอยากขอบคุณครูบาอาจารย์หรือใครบ้าง
อยากขอบคุณกวนครับแบทเทิลดอร์แล้วก็พี่โป
ครูอั๋นจากบัชดอ
ใช่ครับ
นะครับ ช่วงช่วงที่สอนนี่ช่วงไหน
อ๋อช่วงเด็กเลยครับตั้งแต่ผมอนุบาลสามปหนึ่งครับ
อืมกี่ปีครับอยู่กับพี่อั๋นมา
อ๋อก็หลายปีอยู่ครับจน
อนุบาลสามปหนึ่งปสองป สาม ป สี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็สี่ห้าปี ที่อยู่กับพี่อันมา
ใช่ครับ
ได้เจอครูไข่ไหม
เจอครับ
อ่าอยากขอบคุณครูไข่ไหม
อยากขอบคุณครับ
เออประทับใจหรือชอบอะไรในตัว ครูไข่แล้วก็พี่อันบ้าง
เออผู้ขายเขาแก้ลูกให้ผมครับ
ตั้งแต่เด็กเลย
ได้หลายนะใช่
อืมแล้วพี่อันเรามีจุดเด่นหรือสิ่งที่เราประทับใจคืออะไรบ้าง
อย่างแล้วครับ
จุดเด่นของพี่อัน
ก็น่าจะเรื่องแบบคู่มาครับ
แบดคู่ใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะอีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่ง
โตครับ
พี่โปจากสโมสรยังบัตร
โต ยังบัตร
อ่าพี่โป พี่โปมีความประทับใจหรือสิ่งที่รู้สึก ชอบในตัวพี่โปเนี่ยอะไรบ้าง
เรื่องเขี้ยวเขียนผมครับเรื่อง
<laughs> ช่วงนั้นผมอายุประมาณสักเท่าไหร่ละ
สิบสอง สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแล้วนะ
ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่ได้เด็กมากนะแต่ก็ต้องต้องการคนเคี่ยวเข็นอยู่พี่โปเคี่ยวเข็นเยอะไหม
ใช่เขี้ยวเขียนเยอะมากครับ
เยอะมากเลยนะ
ครับ
อ่าอยากขอบคุณพี่โปไป
ใช่ครับ
นะแล้ว
แล้ว
ปัจจุบันนี้ คิดว่าสิ่งที่ได้มาเราเป็นนักเรียนทุนของสโมสรวศินวีซีอยากพูดอะไรถึงพี่แบงค์หรือว่าโค้ชในทีมวศินวีซีหน่อยไหม
อยากขอบคุณครูแบงค์ครับที่ให้ผมมาซ้อม
อ่า
ออกค่าลูกค่าอะไร
อ่าดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ครูเล่ครับ
ครูเล่นะ
ครับ
อ่าแล้วก็พี่ๆที่น็อกในทีมทุกคน
พี่ไอ พี่ก๊อฟ แล้วก็พี่นายครับ
อ่าโอเคหวังว่าจะเห็นความสำเร็จในระดับต่อไปของธาร์มเมอร์
ครับ
นะท้ายก่อนแยกย้ายกันนะครับ ให้พี่แบงค์ได้พูดถึงเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่ อยากทำในปี สองพันยี่สิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด อีกสองปีข้างหน้าหน่อยว่าคิด ฝันและอยากทำอะไร
คืนนี้มันมันผ่านช่วง ช่วงช่วงฝันของของธาร์มเมอร์แล้ว
อ่า
ในใน ใน section แรกดีกว่า
อ่า
เขาเขาเขาสามารถถึง ได้ติดธงชาติที่หน้าอกแล้วจะมีเด็กคนอื่นๆที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้เขาตามไป ปีนี้ยังไม่เต็มรุ่นครับอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลงานเท่าไหร่ปีหน้ามีแน่ มั่นใจในระดับหนึ่ง นะครับอยากจะมีผลงานให้ให้ให้ได้ติดตามกันครับ
อยากฝากอะไรถึงโค้ชหรือผู้ฝึกสอนรุ่นใหม่ๆที่ว่าเพิ่งเริ่มต้น
อ๋อ
ยังอาจจะเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วอยากจะเปลี่ยนแนวมาเป็นผู้ฝึกสอนบ้าง
ผมว่า
ถ้าอยู่วงการนี้ดีไหมหรือไม่ดี
ผมว่ามัน มันมันมีอยู่สองคำคือคำว่าโค้ชอาชีพกับอาชีพโค้ชอะครับอย่างที่ผมเคยเห็นพี่ยอดเขาเคยพูดมาเรื่องนี้ครับ คือถ้าคนที่ คนที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆอ่ะผมว่ามันต้องใส่ใจและให้ เรียกให้ให้ให้ใจลงไป มากกว่าปกติในการที่เราจะ ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยกับท่ากับพื้นฐานของเด็กคนหนึ่ง ที่ที่ที่จะที่จะขึ้นมาครับมันต้องมีความละเอียดแล้วก็ แล้วก็หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ อย่างที่มันเป็น detail สำคัญต้องใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็ทุ่มเท
อืม
แต่ส่วนที่ใครที่จะทำเพื่อหาเงินไปวันๆมันมันทำได้แค่นั้นจริง ๆ ครับ
อืม
เรื่องแบบนี้ มันก็จะได้แค่เงินครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณต้องการผลงาน คุณต้องการความสุขกับโปรไฟล์ของเด็ก ๆ ที่คุณสร้าง คุณต้องคุณต้องเปลี่ยนแนวมุมมองความคิดใหม่ในการ
เคยมีพี่แบงค์เคยมีความรู้สึก วิววิวแกว่งแกว่งกับอาชีพหรือวิชาชีพหรือสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันบ้างไหม
ผมมองดูอ่ะมันเหมือน มันเหมือนความรักอย่างหนึ่งคือวันหนึ่งที่เขาไปจากเราอ่ะ วันหนึ่งที่เขาเลือกที่คนละแนวทางกัน แล้วเขาเราคิดเห็นไม่ตรงกันกับ กับตัวนักกีฬากลุ่มที่เขาเคยเคยอยู่กับเราแล้วออกไปอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกแกว่ง มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเสียใจเราผิดหวัง มันเป็นความรู้สึกเหมือนคนอกหัก แต่พอถ้าเกิดเราเราเรา move on ต่อไปได้เลยเรามองเป้าหมายกับกับเด็กที่เหลืออย่างเงี้ยครับ มีน้อยก็ทำน้อย มีเยอะก็ทำเยอะ
แล้วเราต้องเรียนรู้พัฒนาไปตลอดเวลาไหมไม่ใช่ว่าเรารู้อยู่แล้วแล้วเราหยุดการเรียนรู้ไหม
ก็ ผมว่าการบริหารจัดการสำคัญมากเลยครับ เรื่องเรื่องโปรแกรม เรื่องการบริหารจัดการคนที่ต้องมา
เกี่ยวข้อง
เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องทั้งหมด เรื่อง การบริหารจัดการการพูดคุยกับผู้ปกครอง การ การคุยกับเด็ก การจัดการของคนโค้ชที่เราจะเอามาสอนเด็กๆสำคัญ ปรับจูนกันให้ ให้เข้ากัน คือถ้าเคมีมันมันโอเคต่อกันนะครับ ทั้งตัวนักกีฬาผู้ปกครองและ ทีมงานโค้ชอ่ะผมว่าทุกอย่างมันไปได้สวย แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดมันความไม่เข้าใจเกิดขึ้นมันมันยังไงมันก็ยากแล้วครับ นะฮะ
เป็นสิ่งท้าทายที่ทุกคนต้องเจอนะ
ใช่ครับ
และคนใหม่ๆก็ให้ยึดให้ยึดคำเรื่องว่าคำว่า
ต้องตั้งต้องอดทนอ่ะ ผมว่า
ต้องชัดเจนมาก
ชัดเจนชัดเจนต้องชัดเจนครับ
เนาะ อ่ะวันนี้ก็คงขอบคุณมากครับแล้วก็ลาลาไปที่ตรงนี้ อ่าขอร่วมเฟรมทุกคนหน่อยทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอให้มีความสุขในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วเจอกัน Toyota Youth Super Series สนามที่สาม
ครับผม
นะครับเต็มที่ทุกคนไปวัดไปวัดผลกันวันนั้นนะครับ